สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์คุกกี้รันนะครับ ก็วันนี้เราจะมาล็อกอินเข้าเกมประจำวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ นี่รางวัลล็อกอินก็ผมล็อกอินครบ 30 วันนะครับ ตามนี้เนาะมันจะเขียนคำว่าสำเร็จนะครับ 1 ชิ้นแล้วนะครับ สมบัติจากฮาโลวีนนะครับ 1 อันนี้ 5 ก็เป็น 6 7 8 9 10 10 10 แล้วก็อันนี้ 2 ก็เป็น 12 13 อันนี้ 14 15 16 โอ้วันนี้ผมได้เยอะครับ วันนี้ได้ 16 เพชรนะครับ ก็พอใจแล้วครับ ได้ 16 เพชรก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ประจำวันนี้นะครับ เพื่อนๆได้กี่เพชรกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับ เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ